นี่แหละค่ะเจ้าปูไก่ที่อาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
เจอแล้วครับปูไก่ หนึ่งตัว
ปูชนิดนี้เป็นปูที่ออกหากินในช่วงกลางคืนค่ะและพบได้ยาก
คาดว่าเป็นตัวเมียครับตัวนี้กล้ามเล็ก
ส่วนมากจะอาศัยอยู่ตามป่าชายเลน หรือชายหาดตามเกาะที่มีสภาพสมบูรณ์ หรือมีสิ่งรบกวนน้อย อย่างตัวที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นตัวเมียค่ะ
ห้องมี
สังเกตได้จากขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็ก
หลายชนิดนะครับ ที่ปูไก่นี้
นายวีรศักดิ์ศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาบอกว่าในช่วงกลางวันปูไก่จะขังตัวเองอยู่ในรูพอพลบค่ำก็ถึงจะไต่ขึ้นออกมาหากินและในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาก็พบว่ามีปูไก่อาศัยอยู่หนาแน่นค่ะ
ตามที่ได้ไปทำงานที่อุทยานธารโบกหรือได้ไปเที่ยวที่อุทยานสิมิลันสุรินทร์หรือสอบถามจากเจ้าที่ด้วยกันนะ ผมว่าอุทยานลันตานี่น่าจะมีจำนวนมากกว่าอุทยานอื่นนะเพราะว่าตามที่ผมได้สำรวจกลางคืนนี่เดินส่องไฟดูนะเยอะมากไม่ใช่เป็นร้อยนะเป็นพัน และปูไก่นี่มันมีเอกลักษณ์ประจำตัวคือร้องเหมือนไก่ลูกไก่ และเป็นตัวโตมากสีเหลืองนะครับ หากินอยู่ตาม ผาชายเลนหากินอยู่ตาม ริมชายหาด
ถึงจะพบมากนับพันตัวแต่ว่าปูไก่ก็ถือเป็นสัตว์ที่มีจำนวนน้อยและมีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ได้และหัวหน้าอุทยานก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าจากการสำรวจตามเกาะอื่นๆก็ยังไม่พบปูไก่สะท้อนให้เห็นว่าระบบนิเวศของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ
เจอแล้วครับปูไก่